มาหาแม่มาหาแม่ไม่ใช่ของหนูไม่ใช่ของหนูเดี๋ยวรอป้าเขารับตังก่อนมานี่มานี่มานี่ ไม่ใช่ของหนูมานี่ลูกมานี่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  มานี่มานี่มานี่รออยู่ตรงนี้รออยู่ตรงนี้รออยู่ตรงนี้ไม่ใช่รอเขาป้าจ่ายตังค์เสร็จก่อนเขาไปเอา คอย คอยก่อนนั่งลง นั่งลงก่อนเข้าใจป่ะเออคอยก่อนนะคอยคอยก่อน นะเดี๋ยวป้าเขาจ่ายตังค์เสร็จก่อน เอามาให้เขาถือหน่อย อ่าแล้วชามมาทำไงเอาชามมาให้แม่ก่อน เอาชามมาให้แม่ก่อน อ่า อ่าเอายังไงวะ <laughs> ป้ารับชามเขาสิ <laughs> เอาแล้วเอาชามมาให้แม่ก่อน อ่าไปเอาของมา <laughs> โอ้ยตายละประสาท โอ้สั่งไม่ได้ประสาทสั่งไม่ได้ เอามา โอ้ยกลัวไม่ได้ทำงานกลัวไม่ได้รางวัล โอ้ย จะเอารางวัลอย่างเดียวแล้วก็โยนทิ้งละเรียบร้อยละทำงานละ อ่ะนั่งลงน้ำลังลง อ่ะเนี่ยอ่ะ ค่าจ้างแตงโมอ่ะไป เอาไปฉี่เอาเลยมาตัวหนึ่ง ตัวไหนก็ได้ไปเร็วเอาป่ะไป เออเอาไปตัวหนึ่ง ดำปีกแล้วเนี่ยตุ๊กตาพี่แนทเนี่ยเอาไป ไปนะ เออรอแม่ก่อนรอแม่ก่อน ดิ ลงไปลงไป ลงไปเออ อ่ะ ไปเดี๋ยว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 รอแม่ด้วยดิ ไป เนี่ยไม่รอกันเลย อ่ะป้า อ่ะไป ไปเลยเออพุ่งใส่อูดเลยเออมาเร็วขึ้นบ้านก่อนเออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปไปแม่ไปเอายาแก้แพ้กับป๊ามาลูกเออไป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  ไปไปขึ้นนอนขึ้นนอน เอ้ย ไป ไปค่ะ อ่า เลี้ยวตีโค้งตีโค้งตีโค้งเออมาทางนี้มาทางนี้ของเล็กเขายังไม่อยู่หรอกเขาไม่อยู่เออไปให้แม่เช็ดก้นไอ้ไปที่พื้นสิไปที่พื้น ยืนรอตรงนั้น ทำหน้าเหมือนกลัวแม่จะแย่งป๋า ฮะ ไม่แย่งหรอกนอนไป นะ ไม่แย่งหรอกแม่จะเข้าห้องน้ำปิดไฟนอนแล้ว นะ นอนซุกกันไปเหอะสองคนพ่อลูกอ่ะเออแม่จะเข้าห้องน้ำแล้วนอนแล้วบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
นอนนี่
ไปที่อยู่ไหน
มานอนนี่เร็ว
ไม่เอาไป
มาขึ้นมานอนกินแล้ว
ไปกินแล้วนอนเข้าที่นอนไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วอย่าชอบ
ขึ้นมานอน
ชอบออกไปแค่ตรงบันไดแล้วก็ไม่ลง เออนอน นอน <laughs> เออ เข้าที่นะหมดเวลานะแม่ดับไฟแล้วนะ เข้าใจ ดูท่า หมั่นเคี้ยวที่สุดกัดหูมันเลยกัดหูมันเลย ดูดิดูทุกคนดูดูความสตอ อุ้ย หมั่นไส้ว่ะ เอานอนนอนนอน นอนนะฝันดีนะ
แม่หมัน
เออไปละ